เหนือ 2-3 ดอกนี้ไหวไม่ไหวเริ่มหันลีหันขวางครับตามไปอีกชุดหนึ่งเบียดเข้าไปโอ้ทั้งศอกเอาต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับปล้ำเอาไว้ก่อนโอ้โหชุดนี้นี่เห็นหน้าเห็นหลังเลยแหละครับ
โอ้โดนท้องเข้าไปทำท่าจักรจี้เลยครับ มีหันขวาเลยครับ ทางด้านของลีโอครับเสียบเข่าซ้ายครับยอดธงไทย แล้วยังไงครับ มีอีกหรือเปล่าครับไม่ตีกรรมการจับแยกมาก่อนครับ เดินลุยต่อหมัดซ้ายทิ่มไปตรงๆครับลีโอเจอแข้งขวาจับได้เกี่ยวได้โต้คืนด้วยซ้ายติดบังครับ
ดูว่าเริ่มจะฟื้นแล้วนะครับลีโอขยับเข้าไปมีหมัดซ้ายตรงๆมาดูกันที่วงในโอ้โดนศอกอีกแล้วเอาแล้วครับโดนศอกทำท่าออกอาการให้เห็นอีกแล้วนะครับดูจังหวะการล็อกแต่ว่ายังไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันไม่ยอมง่ายๆเลยครับลีโอ
นี่ครับโอ้โหเดือดเหลือเกินครับยังคงเดินต่อเนื่องโอ้ยหมัดซ้ายครับแต่ว่าไปโดนช่วงปลายหมัดครับลีโอโดนแข้งขวาบ้างครับเสียบซ้ายยาวๆซ้ายอัดเข้าไปครับหมัดซ้ายแล้วก็ยัดเข่าขวาครับ ช่วงปลายยกนี้เร่งขึ้นมาครับลีโอจับในได้ ขวางเสียบเข่าขวายัดเข่าขวาคืนครับยอดธงชัยแต่ว่าศอกซ้ายยังมีครับลีโอ พยายามจะเร่งพยายามจะฟื้นครับหมดยกที่3ครับโอ้โหเดี๋ยวตามกันต่อครับอีก2มาดูครับดูที่ยกที่4เริ่มขึ้นแล้วครับมาดูว่า2ยกที่เหลือหลังจากนี้ไปครับใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือครับหัวจิตหัวใจใครจะแข็งกว่ากันครับบังลี
ยอดธงไทยนี่ก็เดินขยับเข้าหาจิ้มลำตัวก่อนแข้งขวา โอ้ลีโอก็มีหมัดซ้ายยาวๆนะครับคอยโต้คืนดูวงในจังหวะการไล่แขนจังหวะการล็อกใครแข็งแรงแข็งแกร่งกว่ากันโอ้เริ่มจะแทงได้แหลมๆเจ็บๆเหมือนกัน โอ้ยอดธงไทยก็แทงสู้แล้วครับ
นี่ครับพยายามจะเดินเปิดเกมไล่เข้าไปครับทางด้านลีโอแข้งขวาของยอดธงชัย ซ้ายไม่ถึงครับดึงหลบได้ครับโยกจังหวะ2เสียบเข่าซ้ายพอได้ครับจังหวะนี้ครับลีโอ ตีได้ไหมครับจังหวะนี้ครับแทงได้ทีเดียวครับแต่ว่ากรรมการแยกก่อนครับยังคงเดินต่อเนื่องครับวางแข้งขวาสกัดมาครับกระโดดโยนเข้าไปครับลีโอพยายามจะจับไหนตีครับยัดเข่าซ้ายมา ยัดเข่าซ้ายคืนไปครับแม่ ลีโอพยายามจะเร่งจะ speed เกมแล้วครับแต่ว่ายอดธงชัยนี่ยังคงตั้งรับจังหวะ2ได้เหนียวแน่นครับขณะที่ลีโอครับก็ยังไม่ละความพยายามครับพยายามเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็มีหมัดเสริมเข้าไปครับนี่ซ้ายยาวๆครับเสียบซ้ายเติมเข้าไปอีกทีประกบในได้ครับเนี่ยครับโดนขวางหน้าครับ กรรมการว่าใกล้เชือกครับลากออกมากลางเวทีและยังคงเดินต่อเนื่องครับลีโอมีหมัดซ้ายยังอันตรายอยู่ครับยอดธงชัยนี่มือตกการหล่นนี่มีโอกาส ฝั่งกรรมการนับหรือว่าหลับหล่นลงเปได้ทั้งสิ้นครับจังหวะนี้ครับขีบคอกดลงมาครับโอ้โหจังหวะนี้กดคอโชว์แล้วครับยอดธงชัย เหน็บแข้งขวาสาดเข้าไปขวาอัดเข้าไปโอ้หมัดซ้ายครับ นี่ครับเกี่ยวได้ครับจิ้มขวาอุ้ยจังหวะนี้ครับหมุนตัวหลบไปครับลีโอศอกซ้ายฟันเข้าไปจับในได้นาทีสุดท้ายของยกที่4ครับ หัวจิตหัวใจใครจะแข็งกว่ากันครับ เกมของทั้งคู่นี่เจียนอยู่เจียนไปแล้วครับ ใครเตรียมตัวมาดีฟิตซ้อมมาถึงกว่าครับก็มีโอกาสชนะไปแล้วครับแต่ว่าตอนนี้นี่เบียดเหลือเกินครับแข้งขวาเกี่ยวได้ครับเสียบซ้าย ยอดธงชัยพยายามจะไล่แขนครับโอ้โห เดือดจริงๆครับพี่เอกชุมพร
อย่าอ่อนเนื้ออ่อนนมครับแข้งซ้ายครับ ลุยหนักเหลือเกินครับลุยหนักเหลือเกินจังหวะนี้ได้ไม่ได้ตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับ ยอดธงไทยลีโอลุยต่อเดินต่อครับช่วงปลายยกที่4เนี่ยคิดช้าทำช้าครับเดินโดนแข้งขวามาครับ เข้ามาต่อยอีกคนหนึ่งสับเอาไว้ แข้งขวาครับจับได้เกี่ยวได้เกมชักจะแหมเนี่ยครับดูว่าย้วยลงไปเลยครับ ต้นน้ำพยายามเดินลุยครับเจอแข้งขวาเตะดอกนี้สถานเลยครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายมีกำลังใจขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ถีบเอาไว้ครับยอดธงไทยไม่ตกใจครับ
โอ้หมดยกครับแม่จังหวะก้านคอนี่
ลีโอนี่เดินต่อยหมัดอย่างเดียวนะครับต้องมีฮึดนะครับเบียดเข้าไปโอ้เสียหลักลื่นนะครับ ยอดธงไทยมาชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับ ดูวงในนี่คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้ ลีโอก็ไม่ยอมง่ายๆเลยครับเบียดพยายามจะเด้งตีโดนล็อกเอาไว้ก่อนครับ
นี่ครับเวลายังพอมีครับทางด้านลีโอนี่ครับเกมทำท่าจะไปครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจครับยังสู้อยู่พลิกกลับมายืนอยู่ได้ยันวินาทีนี้ครับลีโอ ขณะที่ยอดธงชัยเองก็ต้องชื่นชมนะครับตั้งรับจังหวะ2ครับแม้ว่าจะโดนหมัดซ้ายครับแต่ว่ายังคุมเกมคุมสถานการณ์ได้ครับ ดูครับ2 นาทีเศษของยกสุดท้ายครับจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้กับลีโอหรือไม่ครับ
ต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับโอ้ยอดธงไทยลีโอนี่ทิ้งทั้งตัวโดนเขี่ยขาหน้าล้มกลิ้งลงไปเสียทรงไปหน่อยแต่ก็ไม่สนนะครับลุกขึ้นมานี่หมัดซ้ายนี่ง้างมาแต่ไกลเลยนะครับแล้วก็ทิ้งทั้งตัวเลยครับโอ้ถ้าเข้าเป้านี่ก็ยุ่งเหมือนกัน เบียดเข้าไปพยายามจะเบียด ยอดธงไทยนี่ก็ ออกซ้ายทีขวาทีแล้วนะครับตอนนี้ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจ บอกพอแล้วนะครับแต่ว่าไม่พอแล้วครับโอ้ลีโอไม่พอนะครับไม่แตะนวมด้วยยังเบียดยังสู้นะครับสายทิ่มตรงๆอยู่ตลอดครับ
เดินขยับยังไม่ยอมครับเจอขวาครับแข้งนี้สกัดมาครับแล้วดูจังหวะเหวี่ยงหมัดโดนนะครับ แต่ว่ายังทนได้ครับ ง้างมาไกลเหลือเกินครับ ค่อยๆขยโยเข้าหาครับลีโอ แต่ยอดธงไทยก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ หมัดเมื่อสักครู่ไปไม่ถึงครับ เนี่ยพยายามตบแล้วก็พลิ้วไปเรื่อยครับ ออกซ้ายออกขวาครับหมัดซ้ายโดนครับ แข้งขวาครับเตะเอาไว้เตะไปที่ท่อนแขนนะครับ เริ่มจะรัวหมัดมาอีกชุดหนึ่งครับ ยังไม่
ครับ
เบียดเข้าไปซ้ายทิ่มอย่างเดียวตอนนี้ต้องมีนับมีน็อกแล้วนะครับ โอ้โห ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้ ยอดธงไทยไฟเตอร์ muaythai นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกครับคู่นี้